คะ ตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนก็ปิดแล้วนะคะ สอบเสร็จแล้วไม่ทราบว่าผลการสอบเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ก็ขอให้ทุกคนได้คะแนนดี ๆ ได้เกรดดี ๆ นะคะ วันนี้ครูกลับมาอีกพร้อมกับสระเดี่ยวตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสระอะค่ะ U อะนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะคำแรกนะคะ run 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 แปลว่าวิ่งค่ะ r a n run r a n run หรือ r a ระ r a ระระเน run r a ระระเน run run วิ่งคำที่สองนะคะ hut hut h a t hut h a t hut หรือ h a h h t hut คำว่า hut แปลว่ากระท่อมค่ะ กระท่อมคำต่อไป k a t cut k a t cut หรือ k a คะคะ t cut k a คะคะ t cut ตัว C นะคะ ตัว C k ตัว U อะนะคะ T cut cut คำนี้แปลว่าตัดค่ะ ตัด ตัวตัว C สามารถจะออกเสียงเป็นคอควายและซอโซ่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสระที่ตามมาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะคะอ่าคำสุดท้ายนะคะ f a n fun f a n fun หรือ f a ฟะฟะเน fun fun คำนี้แปลว่าสนุกค่ะ สนุกสนานค่ะอ่ะ อ่านพร้อมกันนะคะคำแรก fun cut hut run ค่ะทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมค่ะทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ เราอยากเก่งนะคะ เราก็ต้องฝึกฝนนะ แล้วก็สิ่งที่ครูสอนนะคะ อ่านง่ายๆค่ะ อ่านทีละตัวอักษรแล้วก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอ่านคำศัพท์ยากๆได้ ก็ขอให้ทุกคนที่สนใจนะคะ ก็ฝึกฝนหมั่นฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ โชคดีค่ะ Thank you.